สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจเจมอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนไพลินซีลอนประดับด้วยไพลินซีลอนแท้ 1 เม็ดและเพชรเกสรรวม 0.85 กะรัตตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 6.10 กรัมไซส์แหวน 51.5 ราคาพิเศษส่งท้ายปีเพียง 27,700 บาทครับ เป็นแหวนไพลินซีลอนสวยๆครับ เม็ดยอดเม็ดนี้เป็นของซีลอนสีสันน้ำเงินสดใสสวยงามมากครับ ไพลินจากบ่อซีลอนนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นไพลินที่น่าจะสวยที่สุดนะครับถ้าคุณภาพพลอยเท่ากันครับเพราะว่าพลอยที่มาจากบ่อซีลอนจะขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดและก็สีของเนื้อพลอยที่มีความสดกว่าที่อื่นนะครับส่วนใหญ่สีของเนื้อพลอยจะไม่มีสีอื่นแทรกเข้ามานะครับทำให้ทั่วโลกต่างนิยมชมชอบไพลินที่มาจากบ่อจากซีลอนครับ เม็ดนี้เม็ดไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณเกือบเกือบกะรัตหรือว่าอาจจะเกินกะรัตเล็กน้อยเท่านั้นครับแต่ว่าราคาวงนี้ดีมากครับเพียงแค่ 27,700 บาท เป็นราคาโละปลายปีโปรโมชั่นพิเศษครับพี่ๆสนใจแหวนที่ราคาเบาๆได้พลอยสวยๆตัวเรือนสวยๆแนะนำวงนี้ครับ ภายในก้นพลอยและก้นแหวนสวยงามดีหมดไม่มีตรงไหนเสียหายครับ ส่วนงานเพชรถือว่าให้มากำลังพอดีครับเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรเพชรงานใหม่ครับ 0.85 กะรัตอยู่ในโซนน้ำขาวไม่นวลไม่เหลืองประกายไฟคมชัดเจนครับ แหวนวงนี้เป็นแหวนขนาดกลางๆค่อนใหญ่นะครับเนื่องจากน้ำหนักแหวนทั้งวง 6.10 กรัม จะวัดขนาดหน้าแหวนและหน้าพลอยให้ชมครับ หน้าแหวนถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับพี่ๆที่มองหาแหวนที่ใส่แล้วเต็มนิ้วราคาเบาๆแนะนำวงนี้ครับ ขนาดพลอยเม็ดไม่ใหญ่แต่ไม่แจ้งไปนะครับแต่ว่าเป็นพลอยที่มีมูลค่าสูงครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญนะครับ ขอย้ำราคานะครับ 27,700 บาทกับน้ำหนักรวม 6.10 กรัมทองคำ 18K เพชรรวม 0.85 กะรัตเฉพาะค่าเพชรค่าทองคำก็คุ้มแล้วครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ ใช้งานหมดแล้วสามารถนำมาขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ครับ ขอแค่เพชรและพลอยอยู่ครบ ตัวเรือนไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ ไม่พร้อมวันนี้มัดจำจองไว้ก่อนได้ครับมัดจำแค่เล็กน้อยจ่ายครบอีกที เดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับเพชรและพลอยสามารถออกใบเซอร์ได้ครับ ใบเล็กเป็นแค่ 500 บาท ใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ เนื่องจากเป็นสินค้าราคาพิเศษโปรโมชั่นลดท้ายปีนะครับ จึงไม่สามารถแถมใบเซอร์ฟรีได้ขออภัยไว้ก่อนครับ เพิ่มหรือว่าลดไซส์แหวนประเมินราคาทำตามจริงครับ ช่างแจ้งมาเท่าไหร่จ่ายจริงเท่านั้นครับ ลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนครับ สามารถนำรับไปที่ JJ มอเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งลูกชิ้นถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ปิดปรับปรุงร้านอยู่เพิ่งโดนน้ำท่วมมาครับ วันหยุดร้านประจำปีคือ 27 ธันวาถึงวันที่ 5 มกราแต่สามารถสอบถามสินค้าหรือว่าติดจองมัดจำสินค้าได้ตามปกติครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ